ทำไร
เฮ้ย มาดูนี่หน่อย เนี่ยเห็นบอกว่ากรอบแว่น LINDBERG ที่ ISOPTIK รับประกันถูกทุกอันจริงๆเหรอ
อืม จริงสิ ถูกกว่าเป็นหมื่นเลยนะ ถ้าสมมุติว่าเราไปเจอที่ร้านแว่นอื่น ราคาถูกกว่านี้เราสามารถเอาใบกำกับภาษีอะมารับส่วนต่างคืนที่ศูนย์แว่นตา ISOPTIK ได้เลย
ปุยอย่างนี้ต้องไปจัดแล้วแหละ ถ้าถูกกว่าขนาดเนี้ย เอ๊ะเดี๋ยว แล้วมันเข้าไปที่ไหนอะ
เข้าไปดูได้เลยที่ www.isoptic.com แบบมีให้เลือกเยอะเลย ลองเข้าไปดูสิ
www.isoptik.com ถูกไหม
แว่นที่ฉันใส่อยู่อันนี้ก็ของ LINDBERG นะ ข้อดีของเขาก็คือ 1 มันสามารถที่จะสั่งแบบพอดีรูปศีรษะเราได้เลย ขมับตรงนี้กับความยาวปลายขาจะมีช่างคอยดูแลให้ว่าไซส์ไหนที่มันเหมาะกับเรา คือเราสามารถเลือกแบบที่เราชอบได้เลย จะเอาแบบไหนก็ได้ไม่ซ้ำใครแน่นอน ส่วนแป้นจมูกกับยางปลายขาเราสามารถที่จะเข้ามาให้เขาเปลี่ยนให้เราได้เรื่อยๆเลยนะ เพราะบางทีสมมุติเราแต่งหน้าแบบเนี้ย ตรงแป้นจมูกก็จะเหลืองใช่ไหมเราก็เอามาให้เขาเปลี่ยนได้เลย ฟรีนะ ฟรีหมดเลย ฟรีทุกอย่าง
เอ๊ะ แล้วอย่างนี้ต่อคนเขา ตัดได้กี่อันน่ะ หมายถึงว่าคนนึงตัดได้สองสามสี่ไหม หรือว่าไม่จำกัด
กี่อันก็ได้ อยากได้กี่อันก็ได้ จะซื้อเก็บเอาไว้ก่อนก็ได้
อ๋อแล้วร้านเขาตั้งอยู่ที่ไหนอะ
ร้านอยู่ที่อาคาร AIA ถนนรัชดา ถ้าสมมติว่ามาจาก MRT ใช่ไหม สะดวกเลยออกที่ประตู 3 ทางออกศูนย์วัฒนธรรม เดินมาประมาณ 200 เมตรก็เจอละ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าสนใจที่จะเข้ามาตรวจวัดสายตาแนะนำให้โทรนัดล่วงหน้าก่อนสักประมาณ 2-3 วัน เพราะว่า เขาใช้เวลาในการตรวจวัดต่อคนประมาณ 2-3 ชั่วโมงเลยอะ
อุ๊ยงั้นก็ใกล้ๆนี่เอง ไปเลยไหม